ค่ะพี่ไปหาของมาแล้วค่ะเจอแล้วค่ะตัวใหญ่มันหนักเลยค่ะ เธอยิงทุบ ยิงทุบ ยิงทุบ
เฮ้ย ค้อนทุบกระดาษ ค้อนทุบกระดาษ
กระดาษห่อค้อน
ก็ พอห่อค้อนเสร็จค้อนก็ไปทุบไงกระดาษก็เลยยับ
แล้วก็ห่อไง
ก็ห่อไงแต่ก็เอาค้อนไปจุ่มน้ำ
ก็แล้วพิมก็ชนะไง
ไม่ใช่ก็คือพอเอากระดาษห่อค้อนเสร็จแล้วก็เอาค้อนไปจุ่มน้ำกระดาษ
คัดก่อนคัดก่อน
เฮโร่ไม่เฮโร่ว่ามันยุติธรรมนะ
พิมเริ่มก่อนค่ะ
ก็กระดาษห่อค้อนแล้วเอาค้อนจุ่มน้ำ
ไม่ได้
เฮโร่ได้แล้ว
เย้
เฮโร่สำเร็จแล้วเด็กจิ๋ว
ถ้าเขาพิมพ์เอาได้เขาให้ได้
อ๋อ อ้าว เล่น นี่คิดจะเอาหมดเลยหรือ
ไม่สำเร็จค่ะเด็กจิ๋ว เฮโร่ได้แล้
เฮ้ย
ว
เฮ้ย พอได้แล้วมันควรจะหยุดสิแต่นี่ไม่หยุดอ่ะ
ให้คลิปสองตัว เฮโร่นิดเดียว เย้ ให้เด็กจิ๋วเลย
ฮัลโหลชิปได้สองอันเก่งอ่ะ
อ่ะเด็กจิ๋วลองเองทีนึงใช่ไหมคะ
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้แค่ตัวเดียวก็ได้ไม่ต้องสองตัวก็ได้ขอแค่ตัวเดียวนั้น
เอาเลย เดี๋ยวเราเชื่อว่าพี่ต้องได้
เดี๋ยวเราชี้ให้น้องหน่อยเดี๋ยวตัวไหนดี
เอาตัวนะเอ้ยเอาตัวนี้ก็ได้ คีบ ถ้าเกิดตัวไหนขยับก็น่าจะได้ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเคลงเลยลงเลย
จิ๋วได้แล้วเหรอลูก
ได้แล้วเหรอ
อย่าทำก่อนนะจิ๋ว
อ้าว
อ้าจิ๋ว
ใจร้อนเกินไป ลงเลย แล้วก็กลับมาไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ได้แล้วได้แล้วตก
เกือบแล้วเด็กจิ๋วได้แล้ว เฮ้ยเด็กจิ๋วได้แล้ว สนุกนะอันเนี้ย
ไปให้เราขอเล่นมั่ง
เย้ ได้อันหนึ่งแล้วเย้ ชนะแล้วเย้ลาไปก่อนนะคะไอคลิปนี้สนุกมากค่ะ อ่ะเพื่อนๆนะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าติดใจก็
เจอ
subscribe
ใช่ค่ะแล้ววันหลังเราจะคีบขนมให้ดูนะคะบ๊ายบาย นี่นะคะท่านผู้ชมคือผลงานที่นำพิมพ์คีบด้วยตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเด็กจิ๋ว หนูคีบจนหมดตู้เลยเหรอลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ตัวนึงค่ะ